หยุดร้องเดี๋ยวนี้นะ หยุดร้องแม่บอกให้หยุดร้อง
คุณพ่อคุณแม่หลายคนเนี่ยนะคะ ชอบใช้เสียงดังเพื่อขู่ลูก เวลาที่ลูกทำในสิ่งที่เราไม่ต้องการ แต่พอลูกโตขึ้นเนี่ยกลายเป็นว่าลูกของเราเขาไม่กลัววิธีเดิมๆแล้วค่ะ แถมลูกของเราเนี่ยยังเสียงดังกลับใส่เราอีก แบบพ่อแม่แวดมาลูกแวดกลับไม่โกง ดังนั้นนะคะมาเปลี่ยนจากวิธีเดิมๆใช้เทคนิค Soft Power กับลูกกันค่ะ สอนลูกแบบไม่ต้องใช้เสียงขู่ลูก แบบนี้พ่อแม่ชอบไหม คุณพ่อคุณแม่หลายคนนะคะ ใช้วิธีเสียงดังบังคับให้ลูกทำตาม ผลมันก็คือมันไม่ได้ผลเหมือนเดิมนั่นเองค่ะ แถมลูกเสียงดังกลับใส่เราที่เป็นแบบนี้เนี่ยนะคะ เป็นเพราะว่าปัญหาต่างๆเนี่ยมันไม่ได้ถูกแก้ไขนั่นเองค่ะ ดังนั้นนะคะ พอลูกโตมาเนี่ยเขาก็จะไม่เฉยให้เราเนี่ยเสียงดังขู่ลูกเหมือนอย่างเคยแล้ว ลูกของเราเขาจะเถียง เขาจะแสดงอาการไม่พอใจ แล้วก็แสดงการต่อต้านเรากลับมานั่นเอง คุณพ่อคุณแม่คะ เมื่อวิธีตะคอกขู่ลูกไม่ได้ผล ให้เปลี่ยนมาใช้เทคนิคนี้กันค่ะ เทคนิค Soft Power ที่ Kids Family ไปเจอข้อมูลดีๆมาแล้วอยากมาแบ่งปันคุณพ่อคุณแม่ค่ะ 4 ข้อเทคนิคทำให้ลูกเชื่อฟัง ไม่ต้องเสียงดังขู่ตะคอกลูก 1. สอนและทำเป็นตัวอย่างให้ลูกดู คุณพ่อคุณแม่คะ เด็กๆชอบเลียนแบบพฤติกรรมคนใกล้ชิดค่ะ ซึ่งเขายังแยกแยะไม่ออกว่าอะไรดีอะไรไม่ดี ถ้าเราอยากให้ลูกของเราเนี่ยเขามีพฤติกรรมที่เหมาะสม เราต้องสอนและทำเป็นตัวอย่างให้ลูกดูนั่นเอง นั่นก็คือการแก้ปัญหาอย่างใจเย็น มีสติ ไม่เสียงดัง ยิ่งถ้าลูกเห็นบ่อยๆ ลูกของเราเขาก็จะจดจำ แล้วก็นำไปทำตาม เรื่องนี้นะคะอาจจะเป็นเรื่องที่พูดง่ายแต่ทำยาก แต่ถ้าเราเริ่มบ่อยๆนะคะ มันก็จะทำให้เรื่องยากๆกลายเป็นเรื่องง่ายค่ะ 2. ใช้คำพูดสุภาพและอ่อนหวานสอนลูก
หนูอยากได้หมานะ
ฮะ มีคนอยากได้ของเหมือนลำพู มีคนอยากได้ของแบบลำพู เพราะเขาไม่มีเหมือนลำพูเลยลำพูรู้ไหม ลำพูรู้ไหมคะ
แต่หนูอยากได้เหมือนของเขา
มี
คุณพ่อคุณแม่คะ
รู้ไหมว่ามีคนอยากให้
ไม่มีใครชอบคำพูดที่ไม่ดี
อยาก ได้อยากให้พ่อแม่เขาเล่นแบบ
ชอบแบบคนพูดดุเสียงดังหรือว่าตะคอก
อยากให้แม่เขาว่าเล่นแบบแม่ที่เล่นกับลำพูอ่ะ
หรือสั่ง
มีเด็กตั้งหลายคนนะ
บังคับให้ทำนะคะ
ที่เขาบอกว่า
เวลาที่พ่อแม่ใช้คำรุนแรงเสียงดังกับลูกเนี่ยค่ะ
คุณแม่ น้องลำพูมาเล่น
เด็กทุกคน
กับหนูเหมือนที่
ก็จะไม่โอเคทั้งนั้น และเกิดการต่อต้านขัดคำสั่งแทน ดังนั้นนะคะ เรามาเปลี่ยนวิธีการพูดกับลูกค่ะ ใช้คำพูดดีๆ น้ำเสียงอ่อนหวานกับลูก เรียกชื่อลูกทุกครั้งไม่ว่าจะสอนอะไรก็ตาม อันนี้นะคะเพื่อเน้นและแสดงความเฉพาะเจาะจงถึงลูกโดยเฉพาะนั่นเองค่ะ จะทำให้ลูกของเราเนี่ยเขาหันมาฟังเราอย่างตั้งใจ และรู้ว่าเราพูดกับเขาอย่างเอาจริงนั่นเองค่ะ
คุณพ่อคุณแม่คะกดตักระไคให้กดกระดิ่งด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
3. สอนลูกให้แก้ปัญหาด้วยตัวเอง สำหรับอันนี้นะคะ คุณพ่อคุณแม่บางคนเนี่ยจะห้ามลูกทำนู่นทำนี่ อย่าทำนะ ไม่ไปนะ ไม่เอานะ ซึ่งการห้ามลูกแบบนี้จะทำให้ลูกของเราเขาขาดความมั่นใจค่ะ ดังนั้นสิ่งที่ควรจะสอนลูกก็คือความเหมาะสม ฝึกให้ลูกของเราเนี่ยเขาใช้ความคิดและการแก้ปัญหาด้วยตัวของเขาเอง ไม่ควรไปห้ามเขาซะทุกอย่าง เพราะว่าจะทำให้เขาเนี่ย ไม่สามารถที่จะคิดหรือวิเคราะห์ด้วยตัวเองได้ว่าอะไรถูกอะไรผิดอะไรควรทำอะไรไม่ควรทำนั่นเองค่ะ
ฮะ
วันนี้หนูไปฝึกทำพายมา แต่วันนี้หนูไม่ชนะเพราะของชาชาทำสวยกว่า
อ๋อแล้วเขาทำยังไงอะฮะทำยังไงคะ
เขาเพิ่มจุดลายหัวใจของหนูเพิ่มจุดดาว
อ๋อ
เสร็จแล้ว พอชาชาออกไปประกวดชาชาก็ได้กิน พายตลอดไปชีวิตเลย
หรอ
4. ฟังลูกให้มากๆ คุณพ่อคุณแม่คะ ข้อนี้สำคัญมากค่ะ เพราะว่าการเปิดโอกาสให้ลูกของเราเขาได้พูด เขาได้แสดงความคิดเนี่ย มันทำให้เราได้รับรู้ถึงความรู้สึกนึกคิด รู้ถึงแง่มุมของลูกนะคะ ซึ่งในหลายๆครั้งเนี่ยค่ะ ถ้าเรามองในมุมของลูกเนี่ย สิ่งที่เราคิดเนี่ยมันอาจจะไม่ถูกเสมอไปก็ได้ค่ะ การรับฟังลูกแบบนี้ทำให้เกิดความใกล้ชิด มีความเข้าใจแล้วก็เข้าถึงปัญหาที่แท้จริงของลูกและจะแก้ไขปัญหาได้ดีกว่าเดิมอีกด้วยค่ะ คุณพ่อคุณแม่คะ เทคนิค Soft Power ที่บอกมาเนี่ยมันอาจจะใช้เวลานานในการเปลี่ยนแปลงที่จะทำให้เราเห็นผลนะคะ แต่ว่ามันได้ผลดีในระยะยาวค่ะ ทวนเทคนิค 4 ข้ออีกที สอนและทำเป็นตัวอย่างให้ลูกดูใช้คำพูดสุภาพและอ่อนหวานในการสอน สอนลูกให้แก้ปัญหาด้วยตัวเอง ฟังลูกของเราให้มากๆค่ะ คุณพ่อคุณแม่ที่กำลังเจอเรื่องแบบนี้อยู่ลองนำเทคนิคดีๆที่ Kids Family บอกในคลิปนี้ไปใช้กับลูกดูได้ผลที่ดีขึ้น เขียนมาเล่าให้ฟังด้วยนะคะ Kids Family เป็นกำลังใจให้คุณพ่อคุณแม่ทุกบ้านค่ะ อยากให้ช่วยกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามช่อง Kids Family ด้วยนะคะสำหรับคุณพ่อคุณแม่บ้านไหนที่อยากจะพูดคุย อยากจะแชร์เรื่องราวเกี่ยวกับการเลี้ยงลูก หรือว่าอยากจะติชมนะคะ เข้าไปที่ชุมชนของ Kids Family ได้เลยค่ะ สำหรับครั้งนี้ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ